สวัสดีครับเกิดเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ ด่วนมากเลยทุกท่านดู โอ้โหนี่มันอภิมหาลมนะทุกท่าน โอ้ โอ้ นี่มันลมเหรอนี่ โอ้โห ลมแรงมากทุกท่านฟ้าแลบ นะ
อยู่มาแล้วเสื้อผ้าตอนนี้
ตอนนี้ฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะทุกท่าน น่าจะมีพายุฝนหนักนะฮะ โอ้โห ไปเก็บเสื้อผ้ากันทุกท่าน น่าจะมีพายุเข้านะ ลงจีจี้ โอ้ ลมแรงเฮ้ย โอ้ ใช่หรือเปล่านี่ ลมแรงจังเลย เดี๋ยวขัดประตูไว้ก่อน ไฟดับนะตอนนี้นะทุกท่าน ไม่ใช่ผมไม่อยากจะเปิดไฟนะ ไฟมันดับเฮ้ย ไฟตัวนี้ติดขึ้นมาเฉยเลย อือหือ ต้องดับไฟก่อนนะทุกท่าน ลมแรงเดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะพี่น้องเอ้ย เสี่ยงไฟจะไหม้มากเลยนี่ ตรงนี้นี่ ที่เจ้าก่อไฟทำอะไรเนี่ยไฟมันปลิวไปทั่วเลยนี่
เอาไม่ได้บอกไง ก็ไปตัดสิ
ไฟมันปลิวนี่
เออจะด่าให้เรา พูดอยู่นั่นแหละ โอ้
ข่อยดับแล้วท่อนนั้นน่ะ
ไม่รู้จะช่วยเลย
เออ ข่อยอุตส่าห์ดับแล้ว
พูดทำไม แล้วอยู่ไหนล่ะท่อนไฟน่ะ
ท่อนไฟค่อยไปดับอยู่โน่นแล้วเมื่อกี้นะมันปลิว ปลิวไปทั่วเลย
เร็วก็ยืนดูเนาะ
โอ้ปลิวไป ขาวเต็มนี่เลย ทีที่คอยออกมา
โอ้ยพ่อบอกให้ออกมาตั้งนานแล้วก็ไม่ออก
นี่นะทุกท่าน
เออแทนที่จะเก็บผ้า
เออเอา
ยืนดูผ้าเขาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเลย
เออ ลูกสาวว่าจะช่วยเก็บ โดนด่าแล้ว ไม่ช่วยแล้ว นี่เขาของปลิวเลยเมื่อกี้นี่
บอกว่าช่วยช่วยแล้วยืนดูเนาะ
โอ้โหอะไรวะ อือหือ ข้าวของปลิวกระจัดกระจาย
เห็น ที่พูดได้
โอ้โห ลมแรงมากเลยทุกท่าน น่าจะหนักอยู่พอสมควรนะวันนี้ โอ้แกลลอนมาปลิวมานี่เลย ไปอยู่บนรถก่อน น่าจะหนักอยู่พอสมควรนะท่าน ลมแรงมากเลย มีอะไรที่ต้องเก็บอีก โอ้เป็นห่วงกับดักกุ้งมากเลย เพราะว่าถ้าถ้าถ้าฝนตกมาเนี่ยน้ำมันจะท่วมนะท่าน กับดักกุ้งเราจะหาย เออ ลมแรงมากเลย มีอะไรที่ต้องเก็บเก็บให้หมด ลมแรงนะท่าน พายุเข้า เอาแล้วมาแล้วเสียงฟ้าแลบมาแล้วฟ้าร้องแล้ว
ไหนละมันปลิวไปทางไหนละไฟล่ะ
ไฟดับแล้ว
หาพูดอะไรก็ ให้ตกใจกันที่จะดับยืนดูไฟ บ้าไปเงินบ้าน
<laughs> ไม่รู้หม้ออะไรในสุมไฟไว้เมื่อกลางคืนนี่
ยา
โอ้
ไม่ได้สูงไฟ
เดินออกมาเห็นแต่ไฟพึบพึบพึบอยู่อ้าว
พูดอะไรก็โอเวอร์เกิน
เออทุกท่าน
ไม่จะออกไปทำอะไรล่ะ
ดู ไปจีจี้เข้าไป
ลมมันแรงแถลงออกไปตามนั่น
เออ ไม่น่าออกไปเลย นี่ลมแรงลมแรงนะทุกท่าน
ลมแรงจังที่อยู่ในบ้านแถลงออกไปทำอะไรล่ะ
ดูฟ้าแลบแล้วพี่น้องเอ้ย ดูลมแรงมากเลยตรงนั้น ต้นกล้วย หักไปแล้ว โน่นฟ้าแลบแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหฟ้าแลบ ดูลมดูลมซะก่อน โอ้ โอ้ แป๊บๆเลย ไงจีจี้กลัวไหม ไอ้หลงไปไหนนายหลงนะ พาไอ้หลงมานี่สิ อืม ปลิวว่อนเลยท่านขอเข้าของกระจายกระจาย
เดี๋ยวก็ปลิวนี่
อืมอึ่งร้องแล้ว ฝนยังไม่ได้ตก โอ้ดูต้นต้นมงต้นไม้ เอ็นไหวอย่างหนักเลย ส่วนต้นยูคา ปลายยูคาเนี่ยถึงพื้นดินเลยทุกท่าน ดู ไฟดับนะพี่น้องเอ้ย ดู ดูต้นนี้ทุกท่าน ดูต้นยูคา นี่ ดูต้นยูคาไหวมากเลย ดูต้นกล้วย เขาว่าแล้วหลง เข้ามาเร็ว
เข้าเลยเข้าเลยนี่เดี๋ยวมันจะไปไอ้นี่อีกเนี่ย
ค่อยนอนตรงนี้ก่อนสักหน่อยก่อน
จะนอนตรงนี้เอาเจ้าก็มาล็อกนี่ลมมันตี
นี่นะท่านมีปากเสียงนิดหน่อย
มันไม่ใช่หรอก
เออ รถใครมากลางดึก โอเคครับทุกท่านนะ ก็ รอดูฝนตกก่อนโอ้ฟ้าแลบ โอ้ฟ้าแลบ เป็นอะไรจีจี้ หมาสองตัวนี่ก็มาสลอสแลอยู่ข้างหน้าข้างบนหัวผมนี่ อือฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะท่าน ลมแรงมากเลยตอนนี้ โอเคครับทุกท่านลมแรงแบบนี้ผมคิดว่าฝนน่าจะไม่มี เพราะลมออกไปหมดแล้ว สวัสดีครับ